เฮีย พ่ออยู่นี่แล้วนะลูกไม่เป็นไรแล้วนะครับ
ผมเป็นครับคุณอัยการ ผมคิดเองครับ
เกิดเหตุฆาตกรรมชายวัยสิบห้า
ศาลที่เคารพ ขณะนี้เรากำลังเผชิญกับระบบกฎหมายที่ล้มเหลว
นี่คุณรู้เรื่องได้ยังไง
จากเหตุการณ์สึนามิคลื่นยักษ์ถล่มหกจังหวัดภาคใต้
ไม่ลองนะครับเธียร์ เดี๋ยวคุณพ่อกลับมาแล้ว โอเคไหม
คุณมีอะไรจะแจ้งความเพิ่มเติมอีกไหมครับ คุณครับ คุณ